สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาหลุม 11 นะครับพาร์ 4 นะครับ379 หลาสนามกอล์ฟ Gassan Legacy นะครับ หลุม 11 นะครับ นี่ฮะมี dogleg ซ้ายนะครับน้ำขนาบข้าง สวยงามท้าทายนะครับโอ้โหรุนแรงรุนแรง บานลงเร็วๆลงเร็วๆลงเร็วๆ ครับเพื่อนๆครับก็ น้องคำแคดดี้ของผมก็บอกว่าให้ตีออกไปทางไหนนะ
ขวาบ่อทรายค่ะ
ขวาบ่อทรายนะครับจะขึ้นง่าย มาดูนะครับว่าจะทำได้เปล่า อ้าว
โอ้
บานไปเลย เข้าป่าไปเลย นี่ครับเวลาใครตีบานออกมานะครับนี่น้ำตรงนี้เลยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ drop zone เหลือเท่าไหร่ลูก
โอเคอยู่ค่ะ
ถ้าตีขวามาจะบานนะฮะป่าทางนี้ นะครับ ที่หลัก150นะครับ พาสกรวิรุธิกรบาน บานเหมือนผม บานไป ลูกเปิดเลอะมาเป็นยัง
ค่ะลูกกระเลอะกระเตอ
ตีไป สกอร์วิรุธิกรขึ้น3หลังจาก บานเข้าป่า ชีพทำตกน้ำ โอ้โห ดูไดวอต <laughs> ต้องซ่อมต้องซ่อมอ่ะช่วยแคดดี้ซ่อมโอ้โหน่ารัก นี่ต้องซ่อมฮะช่วยกันรักษาสนาม100นะครับ ถึงธงครับถึงธง สวย โด่งดีมาก โอ้ออนครับโอ้โห รอเลย
ค่ะ แดดร้อน ลมเย็น
แดดร้อนแต่เย็น เอ้า ผมตีตกทรายครับโอ้โห ทรายตรงไหนอะนู่นเลย หลุมไข่ดาวนั่นเลย
สวยครับ
ครับ เปิดทรายขึ้นมาออนไกลหน่อย ผัดไกลฮะ นี่หลุม11เนาะ หลุม11ครับหลุม11ดูแคดดี้ไปทำ คราดทรายครับสุดยอดมาก ดูแลสนาม ปึ๊บ เอ้า
พัดไปคนละที่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้คนละที่เลย
สวยงามสวยงามสวยงามอู้ยคิดเลย
ดูฝั่งโน้นมันอีกลายดูฝั่งนี้รู้เลยว่าเป็น
โอ้โห
นั่งลุกเลยค่ะนายจะพัดมา
หลุม11แล้วครับเป็นรายการครับหลุม11ครับ
หนักมานายเนาะ
หลุม11 Gassan Legacy นะครับลำพูนครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคือชวนมาเล่นกอล์ฟที่ ลำพูนนะครับมีกัสซันขุนตาล กัสซันเลกซิตี้กัสซันพาโนรามานะครับ3สนาม ในเครือนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าใครมานะครับตีให้ทุก ครบทุก3สนามเลย ทั้ง3สนามมีโรงแรมที่พักอยู่ในสนามเรียบร้อยครับ จบหลุม11 Gassan Legacy ครับ